ลายพิมพ์นิ้วมือ เมื่ออัลกุรอานบอกให้เราทราบว่ามันเป็นเรื่องง่ายดายสำหรับพระผู้เป็นเจ้าที่จะให้มนุษย์ฟื้นชีพขึ้นภายหลังความตายตรงนี้เรื่องลายพิมพ์นิ้วมือถูกเน้นเป็นพิเศษ ใช่แล้วเรามีอำนาจที่จะทำให้ปลายนิ้วมือของเขาอยู่ในสภาพสมบูรณ์ การเน้นเรื่องลายพิมพ์นิ้วมือมีความหมายพิเศษอย่างยิ่ง ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าลายพิมพ์นิ้วมือของทุกคนนั้น จะมีลักษณะพิเศษเฉพาะเป็นของตนเอง ทุกคนที่มีชีวิตอยู่หรือเคยมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่างมีชุดของลายพิมพ์นิ้วมือที่เป็นของเฉพาะตัวเองด้วยกันทั้งสิ้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมลายพิมพ์นิ้วมือจึงได้รับการยอมรับให้เป็นบัตรสำคัญประจำตัวอย่างหนึ่งที่เป็นของเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว ลายพิมพ์นิ้วมือได้ถูกนำมาใช้เพื่อการนี้ทั่วโลกแต่สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือลักษณะเฉพาะของลายพิมพ์นิ้วมือประการนี้เพิ่งจะมาถูกค้นพบในตอนปลายของศตวรรษที่ 19 เท่านั้น ก่อนหน้านี้มนุษย์ถือว่าลายพิมพ์นิ้วมือเป็นเพียงเส้นโค้งธรรมดาธรรมดา ไม่มีความสำคัญหรือว่าความหมายพิเศษอันใด อย่างไรก็ตามในอัลกุรอานพระผู้เป็นเจ้าได้ทรงชี้ให้ดูลายพิมพ์นิ้วมือซึ่งในอดีตนั้นยังไม่เป็นที่สนใจของผู้ใด และพระองค์ทรงเรียกให้เราสนใจความสำคัญของมัน แต่เป็นความสำคัญที่เข้าใจได้ในยุคของเราเท่านั้น